สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือพามาดูเมืองคอบนะครับ แขวงไชยบุรี สปป.ลาวนะครับ เมืองคอบนี่ก็เป็นเมืองตี้น่าอยู่นะครับ บรรยากาศดี ผู้คนน่าฮักนะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนมาแอ่วประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ ถ้าประเทศเปิดบ่ได้ก็มาแอ่วตังเพ่เน่อ บรรยากาศเหมาะ หนีความวุ่นวายจากประเทศไทย นี่ เข้ามาแอ่วตังลาวให้ครับ อันนี้ผมก็มือใหม่หัดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยตวยเน่อ ผ่อบรรยากาศไปจ้วยๆ กั๋นนะครับเนาะ เสียงติ๊ดๆ ติ๊ดๆ นะครับ คือเสียง GPS เตือนนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเฮาข้ามมาแหมฝั่งนึ่ง มันบ่มีสัญญาณจับ มันก็เลยเตือนหื้อนะครับ นี่คือปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้คือตั๋วเมืองของเขานะ ก็คือถ้าบ้านเฮาฮ้องก็ฮ้องตั๋วอำเภอนะครับเนาะ อันนี้คือตั๋วอำเภอเข้าไปทางในปู้นนะครับ อันนี้คือตลาดเขานะครับ ตลาดเมืองคอบ บรรยากาศบ้านเขาก็น่าอยู่นะครับเนาะ เย็นสบายครับ ตอนนี้เวลาก็ 9 โมง 24 นาทีนะครับ หมอกยังเต็มดอยอยู่เลยครับ ขับรถตังเพ่ก็คือระมัดระวังนะครับเน่อ เพราะเขาขับรถบ่ค่อยดูซ้ายดูขวากั๋นนะครับ เราต้องหมั่นบีบแตรบ่อยๆ